สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามาดื่ม กาแฟ กาโน่ 3 in 1 กาแฟปรุงสำเร็จผสมสมุนไพรจีน สมุนไพรเห็ดหลินจือแดง กาแฟช่วยเสริมมวลกระดูกให้แข็งแรง และลดภาวะกระดูกผุกระดูกพรุน กล่องนี้บรรจุ 20 ซอง ราคาสมาชิก 290 บาท เฉลี่ยแล้วตกซองละ15 บาท ถูกมากค่ะ ได้รับเครื่องหมายฮาลาลทานได้ทุกชาติศาสนา ได้รับเครื่องหมาย HACCP เครื่องหมายมาตรฐานการผลิตที่สะอาดและปลอดภัย และนี้เลขที่อย.เรียบร้อยนะคะ วันเดือนผลิตวันหมดอายุอยู่ด้านหลังกล่องนี้นะคะ กาแฟกาโน่ 3 in 1 อยู่คู่คนทั่วโลกมาได้ 28 ปีแล้วนะคะ ของบริษัทกาโน่เอ็กเซล สั่งซื้อได้ที่แสงจันทร์ 0815263287 แสงจันทร์ผู้จัดการศูนย์จำหน่าย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ